อ่าวันนี้นะครับลูกค้าท่านหนึ่งเป็นเฮียที่เคารพเอาเหมือนเป็นผ้ายันต์ยอดธง
ยอดธงเลยยอดธงบน
ที่อยู่ในประลัมพิธีของหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมซึ่งเฮียเขาไปตอนนั้นมีอยู่ห้าช่อเหรออ่าประลัมพิธีเนี่ยจะจุดไว้ห้ามุมก็คือเป็นยอดธงทั้งหมด
ใช่ครับ และ อันนี้เป็นยอดสูงสุดบนบารมพิธีเลย
อ๋ออันนี้คือยอดสูงสุดบนประลัมพิธีซึ่งขออนุญาตพ่อแช่มในช่วงสุดท้ายของ
ครับ ใช่
บั้นปลายชีวิตของท่าน
ท่านใช่มันขาดนิดนึงนะเฮียมันขาดนะนะตรงนี้
อ่าได้ เอาตรงนี้คือขาดใช่ไหม
ใช่นะครับ
ก็ตามสภาพแต่คือก็ไม่ได้ถูกเปิดถูกใช้วันนี้เฮีย
ผมเก็บมาอย่างนี้มาตลอดเลยนะครับ
อืมก็คือลายมือท่านเลย
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่านลงอะไรไว้บ้างแล้วก็ลักษณะหน้าตาเป็นแบบไหน
ให้เฮียไว้คือผมไม่มีบารมีจะมาอวยพรเฮียแต่ผมให้เฮียไว้เป็นที่ระลึก
โอสาธุเลยเพราะว่าสิ่งที่ผมต้องหยิบกล้องมาถ่ายเลยคือวันนี้เฮียเขาตั้งใจจริงๆคือลงวันทั้งเจ็ดครับอิราชาคะอิระสาครับแล้วก็มียานะยาครับมีหัวใจต่างๆมากมายโดยปกติแล้วก็
ให้ให้ คือปลายนี้ก็ขาดนิดนึงนะเฮียมันตามสภาพแล้ว
อุนะอุนะโมพุทธายะซึ่งลงไว้ทั้งพระเจ้าสิบหกพระองค์ลงไว้ทั้งเรียกลาภลงวันที่ไว้ด้วยนะสิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดเป็นช่วงสุดท้ายแล้วก็มียันของตัวยันครูของหลวงพ่อเงินและหลวงพ่อแช่มลงไว้อยู่ตรงกลางด้วยนะครับซึ่งคืออันนี้
ครับ แล้วตอนที่ผมโดดลงมาเนี่ยผมก็โดนตะปูที่บอกกับเฮียไว้
ครับ โดนตะปูด้วยกี่ดอกเนี่ย
ครับ สี่ดอก
ไม่เข้า
ไม่เข้าเลยสักดอกนึง
ก็คือถืออันนี้อยู่แหละ
ใช่
คามือเลยพร้อมกับตัวผ้ายันวันนี้นะฮะอันนี้ก็คือเป็นวิชาวิชาหนึ่งของสายอดีตครูบาอาจารย์ของของประเทศไทยที่สร้างยันธงบางทีสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้โบกธงเข้าบ้าน
ใช่ครับ
เรียกลาภกันจริงๆนะครับเพราะนั้นใครเชื่อแบบนี้ติดตามช่องบูมจักรเพชรด้วยสวัสดีครับ
เนี่ย